ห้ามลืมนะเจ้าอันนี้ แอลกอฮอล์เนาะทุกขั้นตอนในการผลิตนะเจ้าเราจะต้องมีการ เช็คเนาะก่อนที่เราจะทำก็ล้างมือนะเจ้าโต๊ะที่เราจะวางเจือก็ต้องฉีดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนเพราะอะไรในในสภาพแวดล้อมณตอนเนี้ย ในอากาศเนี้ยมันจะมีเชื้ออื่นอยู่เนาะถ้าเวลาเราบาดทำความสะอาดหรืออะไรอ่ะ มันชอบมีเชื้ออื่นๆปะปนอยู่ทำให้ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเราเนี่ยปนเปื้อนแล้วก็เอาไปใช้ก็บ่ได้ประสิทธิภาพนะเจ้าดังนั้นสำคัญเลยอย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะโต๊ะทุกอย่างเนาะที่เราวางของก็ขอให้เช็คก่อนนะคะ แม้กระทั่งทัพพีเวลาเราจะตักเข้าใส่ถุงเนาะก็ขอเอาแอลกอฮอล์เช็ดสักนิดหนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวเรามาดู วิดีโอเนาะสาธิตการผลิตสักนิดหนึ่งนะคะ